พลเอกธรพงษ์มะละคำปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกสรันเพชรานนท์รองปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะได้ลงพื้นที่กองกำลังผาเมืองเพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาและรับฟังความคืบหน้าการปฏิบัติภารกิจของหน่วยในพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม โอกาสนี้ปลัดกระทรวงกลาโหมได้ไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการแปกแซมอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญพร้อมรับฟังรายงานจากผู้บังคับบัญชาระดับยุทธการและยุทธวิธีเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลประกอบการกำหนดแนวทางสนับสนุนและเสริมมาตรการด้านความมั่นคง โดยเน้นย้ำการปฏิบัติในทุกมิติค่ะเพื่อรักษาอธิปไตยความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นการสะท้อนความห่วงใยของกระทรวงกลาโหมต่อสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาโดยมุ่งเน้นสามด้านสำคัญค่ะได้แก่การคุ้มครองอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติการพัฒนาพื้นที่ชายแดนควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนและการเสริมสร้างศักยภาพกองทัพให้พร้อมรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะแสดงถึงความมุ่งมั่นของกระทรวงกลาโหมในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลเสริมสร้างความมั่นคงของชาติควบคู่กับการดูแลความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของประชาชนพร้อมทำรงความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทยเมียนมาบนพื้นฐานของความร่วมมือและความเข้าใจอันดีกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ